รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อันนี้เป็นนางสาวลำพูนนะคะเป็นคนลำพูนชื่อนวลสวัสดิ์ลังกาพินนี่ค่ะ
อ๋อนางสาวลำพูน อันนี้ขบวน
น้องทีจะเล่าเรื่องขบวนแห่ครัวทานครัวทานพลอย
โอ้โห
โหนี่หนักมากถล่มหมดเลย
วิหารนี่ถล่มเลยเหรอครับ
ตามรูปภาพก็ค่ะเป็นภาพเก่า
โอ้โห
และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็เข้ามาอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์แล้วด้วย และตอนนี้นะครับพี่ยศผู้ที่จะมาพูดคุยให้ความรู้กับเราเนี่ยก็อยู่กับเราแล้วครับนั่นคือพี่น้อยธนวัลย์อินจันทร์นะฮะซึ่งพี่น้อยเนี่ยเป็นรองปลัดเทศบาลเมืองลำพูนแห่งนี้ครับสวัสดีครับพี่น้อยครับ
สวัสดีคร
ค่ะ
ั บ
อืม
โอ้โหพี่น้อยครับตั้งแต่ผมเดินเข้ามานะครับดูจากตัวอาคารนี่ผมว่ามีความสวยงามแล้วก็น่าจะมีเรื่องราวมากมายเลยนะครับ
ครับผม
ค่ะใช่ค่ะอาคารหลังนี้เป็นอาคารเก่าแก่มีอายุหนึ่งร้อยห้าปีแล้วค่ะ
ครับ
ครับ
อาคารหลังนี้เป็นชื่ออาคารคุ้มเจ้าราชสัมพันธวงศ์สร้างเมื่อพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้านะคะ
ครับ
ซึ่งแต่เดิมเป็นคุ้มเจ้าราชสัมพันธวงศ์และต่อมาในปี
อืม
สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด
ครับ
ชาวจีนเชื้อสายไทยก็ได้มาซื้อต่อคุ้มนี้จากเจ้าของคุ้มในราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาทณสมัยตอนนั้นนะคะ
โอ้ครับ
อ๋อ
เพื่อมาจัดสร้างเป็นโรงเรียนจีนสอนภาษาจีน
ครับ
และต่อมาก็เปลี่ยนเป็นโรงเรียนมงคลวิทยา
อืม ครับ
ซึ่งต่อมาหลังจากนั้นพอโรงเรียนมงคลวิทยาได้ซื้อที่ใหม่และย้ายออกไปอยู่ที่อื่นมูลนิธิก็ให้ร้านอาหารได้มาเช่าอาคารหลังนี้
ครับ
อืม
หลังจากร้านอาหารได้มาเช่าก็เปลี่ยนมือไปเรื่อยๆทีนี้ท่านนายกเทศมนตรีเมืองลำพูนเล็งเห็นว่าถ้าเรามีการเปลี่ยนมือผู้เช่าบ่อยๆอย่างนี้จะทำให้ลักษณะตัวอาคารนี้มีการเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
อืม
เรื่อยๆนะคะเทศบาลก็เลยบอกว่างั้นก็เลยขอเช่ากับมูลนิธิ
ครับ
ลำพูนสามัคคีการกุศลเพื่อมาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังและก็คน ใช้เป็นสถานที่ศึกษาและเป็นที่ท่องเที่ยวต่อไปอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
ห้องนี้เป็นห้องที่จัดแสดงถึงประวัติความเป็นมาของคุ้มเจ้าราชสัมพันธวงศ์นี่
ครับ
ครับ
นะคะ
เอ๊ะพี่น้อยครับคำว่าคุ้มนี่หมายความถึงอะไรครับ
คุ้มนี่เป็นเราเรียกบ้านของของเจ้านายอะค่ะบ้านของ
ครับ
อ๋อ
เจ้านายเจ้านายของทางเหนือที่เราจะเรียกคุ้มเจ้าอะนะคะ
อื ม
คุ้มเจ้าราชสัมพันธวงศ์ลำพูนสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ในสมัยเจ้าหลวงจักรคำขจรศักดิ์เจ้าผู้ครองนครลำพูนองค์ที่สิบซึ่งตรงกับรัชกาลที่หกพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นเรือนพักอาศัยของเจ้าราชสัมพันธวงศ์กับเจ้าหญิงสองราชสัมพันธวงศ์และบุตรธิดา ด้านนี้แหละครับดูเป็นแบบไม้เก่าๆอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่น้อย
อ๋อตัวนี้เขาเรียกว่าสระไหนค่ะ
สระไหน
อืม
ตัวนี้นะคะมันจะเป็นยอด
อืม
ครับ
ตั้งสระไหนตัวนี้ถ้าเราเห็นเราก็จะรู้เลยว่าเป็นตัวสัญลักษณ์ของภาคเหนือก็คือของลำพูนไม่ใช่ของเชียงเพราะของเชียงใหม่จะเป็นกาแลอีกแบบหนึ่ง
ครับอืม กาแล
ทางด้านหลังนี้ก็มีเป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้า
อันนี้เป็น รูปของ ในหลวงรัชกาลที่เก้ากับสมเด็จพระราชินีที่
ครับ
ครับ
ตอนที่เสด็จประพาสจังหวัดลำพูนนะคะ
อืม อ๋อนี่วัดหริภุญชัยใช่ไหมครับอ๋อนี่คือสิงห์ไงแล้วนี่เป็นประตูโบราณ
ที่
ซึ่งตอนนี้เขาบูรณะหมดแล้ว นี่อันนี้ใช่หรือเปล่าพระธาตุหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมครับใช่ใช่ไหมฮะอ๋อ ตอนนี้นะฮะพี่น้อยเราก็ขึ้นมาอยู่บริเวณชั้นสองของ
ครับ
ค่ะ
อาคารใช่ไหมฮะ
อ๋อห้องนี้แต่เดิมเป็นห้องของท่านเจ้าของคุ้มนะคะคือท่านเจ้าราชสัมพันธวงศ์อะค่ะค่ะ
ตัวนี้เป็นเขาเรียกห้องห้องนอนของ
ครับ
ใช่ใช่ค่ะสมัยก่อนเป็นบริเวณส่วนนี้ค่ะ
ท่านใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นรูปของ
ของท่านเจ้าผู้ครองนครลำพูนพร้อมกับท่านญาตินะคะในซึ่งถ่ายในคุ้มนี้นะคะ
ครับ
อันนี้นี่ก็คือ สารไน
ใช่ค่ะ
ที่เราเห็นบริเวณด้านล่างเมื่อสักครู่
อันนี้เป็นสระไหนเดิมที่ติดกับตัวอาคารที่พอเราบูรณะเสร็จแล้วก็เอามาจัดแสดงโชว์อย่างที่เห็นในนี้ก็คือเป็น
ครับ ครับ
ตัวเดิมก็คืออยู่เชิงชายคามุมด้านหน้าทางทิศใต้แล้วก็จะมีบอก
อืม
ครับ
แต่ละอัน
อ๋
ครับ
เพื่อให้เด็กได้ดูว่า
อ
แต่ก่อนตัวนี้อยู่ตรงไหน
อยู่จุดอ๋อนี่มีรูปให้ดูเลยนะว่าอยู่ชิ้นนี้อยู่มุมนี้ชิ้นนี้อยู่มุมนี้
มีรูปอยู่ ใช่ใช่ค่ะ เราร่วมกับของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มาจัดนิทรรศการตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะรูปเรือนในภาคต่างๆอันนี้เป็นภาคอีสานภาค
อ๋อ
อืม
ใต้ภาคเหนือภาคกลางอย่างนี้ค่ะ
ครับ
แล้วข้างบนก็จะกลายเป็นอ่าเป็นรูปตัวเมืองลำพูนในอดีตและปัจจุบันเปรียบเทียบกัน
อ๋อ อ๋อเปรียบเทียบในสถานที่เดียวกัน
ใช่ค่ะใช่
วันนี้นี่ดีใจมากๆเลยฮะที่ได้มาเรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมาคุ้มเจ้าราชสัมพันธวงศ์แห่งนี้แล้วก็ได้เห็นเรื่องราวในอดีตต่างๆ
ครับ
มากมายนะของจังหวัดลำพูนผ่านรูปภาพเก่าๆที่เราได้ดูกันมากมายเลย
ใช่ครับ แล้วก็ขอขอบคุณเทศบาลเมืองลำพูนด้วยนะครับที่ได้อนุรักษ์ตัวอาคารนี้ไว้เพื่อให้กับ
ครับ อืม คนรุ่นหลังนะฮะ
คนรุ่นหลังและก็นักท่องเที่ยวได้มาศึกษากันด้วยครับ
ครับ ใช่แล้วแล้วสุดท้ายนะพี่น้อยครับมีอะไรนะฮะอยากจะฝากถึงคนรุ่นหลังนี้บ้างครับถึงการอนุรักษ์สิ่งดีงามเหล่านี้ไว้ครับ
อ๋อ ก็คืออยากจะฝากให้ทุกคนนะคะ ถ้าสนใจเข้ามาชมประวัติของเมืองลำพูน สามารถเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เราได้ เราเปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ หยุดวันจันทร์
ครับ
ครับ
ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งอะค่ะ
ครับ
อืม
นะคะ
วันนี้เนี่ยผมกับพี่ยศนะก็ต้องขอบคุณพี่น้อยมากๆเลยครับที่มาพูดคุยให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบคุณมากครับพี่น้อยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราชื่นชมกับความงามของอาคารเก่าแก่อายุกว่าร้อยปีที่พิพิธภัณฑ์ชุมชนเมืองลำพูนแล้วจุดหมายต่อไปของเราก็คืออำเภอลีเราจะพาไปดูวิถีชีวิตชาวปกากยอที่ชุมชนพระบาทห้วยต้มกันและที่สำคัญชุมชนแห่งนี้เนี่ยยังเป็นชุมชนมังสวิรัติอีกด้วยจะน่าสนใจมากแค่ไหนนั้นเนี่ยติดตามชมกันต่อเลยครับ
สวัสดีครับ พี่วิมลคร
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ับ
ับ
นี่บอส
ครับ
พี่วิมลสุขแดงประธานกลุ่มท่องเที่ยวของที่นี่นั่นเอง
ครับ
แล้ววันนี้นะ พี่วิมลเนี่ยจะพาเราไปเที่ยวทั่ววัดเลย
อ๋อโอ้โหดีเลยฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ภายในวัดพระพุทธบาทห้วยต้มแล้วครับพี่ยศ
ครับ
ซึ่งพี่พิมลฮะวัดนี้เนี่ยเป็น
ครับ
เรียกว่าเป็นจุดกำเนิดที่ทำให้เกิดชุมชนปกากยอมังสวิรัติขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
คือประวัติความเป็นมาเป็นยังไงอะครับ
ก็คือในส่วนของวัดพระพุทธบาทห้วยต้มนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งเดิมทีเนี่ยเป็นวัดร้างที่มีมาแต่เดิม
ครับ
นะครับ แต่ว่าเมื่อหลวงปู่ครูบาชัยวงศาพัฒนา ซึ่งท่านเป็นอดีตเจ้าวาด
อืม ครับ
นะครับ ท่านอยากในการที่จะมาบูรณะ วิหารครอบรอยพุทธบาทที่นี่นะครับ
ครับ
พอหลวงปู่ท่านมาอยู่ก็มีชาวบ้านที่ทราบข่าวนะครับ ต่างก็ พากันมาอยู่เพื่อที่ว่าจะจะร่วมบุญกับท่าน
ครับ
จะร่วมปฏิบัติธรรมแล้วก็ช่วยงานกับท่าน จนทำให้เกิดวัดพระพุทธบาทห้วยต้มและเกิดชุมชนพระบาทห้วยต้มนี้ขึ้นมา
อืม อืมแล้วทำไมชุมชนแห่งเนี้ยฮะถึงได้เริ่มทานมังสวิรัติกันขึ้นมาล่ะครับ
ตามประวัติหรือว่าตำนานของรอยพุทธบาทนะครับ ที่มีการบันทึกไว้ในพระธรรมใบลาน
ครับ
นะครับ ว่าเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้า พระองค์ท่านได้ทรงเสด็จมาโปรดเวไนยสัตว์บริเวณนี้
ครับ
นะครับในขณะนั้นก็มีนายพรานผ่านไปล่าสัตว์ผ่านมาเห็นเข้าก็เลยเอาเนื้อเนื้อสัตว์ที่ตัวเองล่ามาเนี่ยเอามาถวายพระองค์ แล้วพระองค์ไม่ทรงรับไว้ซึ่งเข้าใจว่าอาจจะเป็นเนื้อสดหรือหรืออย่างไรนะครับ
อืม อืม
จากนั้นก็มีชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งที่มากราบสักการะเนี่ยก็พากันไปต้มข้าวมาถวายพระองค์ท่าน
ครับ
ครับ
นะครับต้มข้าวมาถวายพระองค์ท่านพระองค์ท่านทรงรับไว้ฉันจากนั้นก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปที่อื่นเนี่ยพระองค์ก็ได้ประทับรอยพระพุทธบาทไว้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอพอหลวงปู่ท่านทราบถึงตำนานเหล่านี้นะครับเมื่อมีชาวบ้านมาอยู่เนี่ยหลวงปู่ก็เลยขอให้ชาวบ้านที่นี่เนี่ย
อืม
ว่าถ้าหากว่าการมาอยู่ที่นี่ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรในการที่จะทานอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์
ครับ อืมแต่ว่าก่อนอื่นพี่ยศตอนนี้เรามาอยู่ภายในวัดแล้ว
ครับ
เราไปดูจุดที่น่าสนใจภายในวัดก่อนดีครับพี่วิมล
ครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดที่น่าสนใจหลักๆของที่วัดกัน
ครับ
ครับ
ครับผม ครับสำหรับในวิหารครอบรอยพระพุทธบาทนี้นะครับก็มีจุดสำคัญอยู่ก็คือรอยพระพุทธบาท
ครับ
นะครับซึ่งเป็นที่มาของชุมชนพระบาทห้วยต้มแห่งนี้ตามที่เล่าไว้
ครับ
ครับ
นะครับ ในทุกปีนะครับทุกช่วงเดือนที่เป็นวันสำคัญ นะครับก็จะมีการมาร่วมพิธีสรงน้ำรอยพระพุทธบาท
ครับ
กันที่นี่นะครับ
พี่วิมลครับ นี่ก็คือรอยพระพุทธบาทของจริงๆเลย
ครับ ครับ เดิมทีเนี่ยของจริงเนี่ยจะอยู่ด้านใต้ลงไปอีกนิดนึง
ครับ ครับ
นะครับแต่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือหลวงปู่ท่านสร้างครอบไว้
ครับ
สร้างครอบรอยเดิมไว้ซึ่งในส่วนของรอยพระพุทธบาทนี้นะครับ
อ๋อ
ก็เหมือนที่เกริ่นไว้แต่ต้นว่าเป็นที่มาของชุมชนมังสวิรัตินี้
ครับ
ครับ
แล้วไม้ข้างๆสามท่อนนี่คืออะไรครับ
อ๋อ
อ๋อสำหรับไม้นี้ก็คือเป็นความเชื่อของทางเหนือ
นี่ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นความเชื่อของคนที่นี่ คนที่นี่เนี่ยเป็นลักษณะของไม้ที่เขาบอกว่าไม้เสี่ยงทายหรือว่าไม้วาเสี่ยงทาย
ครับ
ครับ
นะครับสังเกตที่ตรงด้าน
มียางอยู่
ครับด้านบนจะมียางยางรัดอยู่
ครับ
ก็คือชาวบ้านที่นี่เนี่ยเขาจะวาก่อน วาคือก็คือเป็นเป็นลักษณะไม้วา
เออยืดนี่แหละ
ความความแขนของเรา
เสี่ยงทาย นะครับสุดแขน
ครับ
พอพอสุดแขนปุ๊บนะครับมันมันจะมียางรัดที่จะหมายไว้อยู่
ครับ
นะครับพอสุดแขนพอเขาหมายไว้ปุ๊บแล้วเขาก็จะเอาด้านปลายเนี่ย วางลงไปที่รอยพุทธบาท
ครับ
นะครับวางลงไปที่รอยพุทธบาทแล้วก็อธิษฐานเสี่ยงทายอธิษฐานเสี่ยงอธิษฐานว่าเอออยากจะได้ในเรื่องของโชคลาภเรื่องของเงินทองเรื่องของคนที่ไม่มีคู่ว่าอยากจะได้คู่
ครับ
ก็อยากจะรู้ว่าตัวเองจะสมปรารถนาหรือไม่
ครับ
นะครับก็อธิษฐานตั้งจิตอธิษฐาน พออธิษฐานเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะวามาวาใหม่ มาวาใหม่ก็คือณณณณจุดเดิมที่มาร์กไว้
ครับ
ครับ
นะครับวาใหม่แล้วก็ดูว่ามันจะ หด หรือว่ามันจะยาว
ถ้าอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ หรือถ้าไม่อยู่ตำแหน่งเดิมจะยังไงครับ
ก็ก็คือมันมันขึ้นอยู่กับคนที่อธิษฐานนะครับ
ครับ
ว่าอธิษฐานให้หด
หดนิด
หดหรือว่า
อ๋อหมาย
อ๋อ
ยาว
ถึงว่าตอนที่ผมอธิษฐานเนี่ย
เออ
ผมต้องบอกแล้วว่าถ้าพรจะสมปรารถนาขอให้
ครับ
ขอให้หดหรือจะให้ยาว
ตำแหน่งเลื่อนลงมาเข้าใกล้มากขึ้น
ครับ
หรือว่าให้ไกลออกไป
อ๋อ
ครับก็คือในส่วนนี้มันเป็นความเชื่อ นะครับ
เชื่อของคนที่นี่นะฮะ
ซึ่ง อันนี้มันไม่สามารถในการที่จะพิสูจน์ได้
ครับ
แล้วก็ ในในส่วนรางไม้ที่เราเห็น
ครับ
ครับ
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการส่งน้ำรอยพุทธบาท ซึ่งที่นี่เนี่ยจะมีการส่งน้ำรอยพุทธบาททุกเก้าเปงของเดือนเหนือ จะตรงกับวัน วิสาขบูชาพอดี นะครับ
อืม
แล้วก็ซึ่งปกติแล้วในในในทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ย คนที่นี่ก็จะมีการมาร่วมในการส่งน้ำรอยพุทธบาทอยู่
อื
ครับ
เป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
ม
อืม
นะครับ
คนนี่เต็มเลยนะครับวิหารเนี่ยครับ
คนเต็มครับคนเยอะเต็มในวิหารเต็มในศาลาโดยรอบ
ครับ อ๋อก็คือก็เอาเอาน้ำน้ำมนต์หรือเป็นน้ำเลยครับที่จะมา
เป็นน้ำส้มปล่อย
อ๋อน้ำส้มปล่อย
น้ำส้มปล่อย
ครับน้ำน้ำส้มปล่อยของทางเหนือที่ก็คือความเชื่อของทางเหนือว่าส้มปล่อยน้ำส้มปล่อยเนี่ยสามารถขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีอะไรต่างๆออกไป
ของทางเหนือ อืมเหมือนปล่อยออกไป
ครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญของชุมชนพระบาทไข่ต้ม
ครับ
ครับ
นะครับซึ่ง ตรงจุดนี้ก็คือใจบ้าน
ครับ
อืม
นะครับซึ่งเป็นเหมือนกับเป็นถ้าหากว่าทั่วไปก็จะเรียกว่าสะดือเมืองหรือว่าศาลหลักเมือง
สะดึม
อ๋
นะครับ
อ๋อ
แต่แต่ที่นี่จะเรียกว่าใจบ้านหรือว่าถ้าหากว่าเป็นภาษาปากยอเลยเนี่ยก็คือฮิสะ
อครับ ฮิสะ
ฮิสะฮิสะ
ครับผม ฮิสะก็แปลว่าใจบ้านนั่นเอง
ครับผม
ครับอืม
อืม
นะครับ
ประวัติความเป็นมาของที่นี่นี่เริ่มต้นขึ้นมาอย่างไงครับ
เพื่อความที่ชุมชนนี้จะได้มีความมั่นคงคนที่มาอยู่เนี่ยจะได้มีความมั่นคงในในถิ่นฐานใน
ครับ ครับ
ครับ
การมาอยู่ที่นี่หลวงปู่ก็เลยให้มีการสร้างใจบ้านขึ้น ซึ่งการสร้างใจบ้านนี้เนี่ยก็จะมีการสร้างพร้อมๆกับวัด
อืม
พระบาทห้วยต้มด้วย
อืม
นะครับ
อ๋อ
โดยตอนตอนเริ่มสร้างวัดแล้วก็เริ่มสร้างที่นี่เนี่ยหลวงปู่ก็เป็นผู้ที่ออกแบบแล้วก็ดูแลในเรื่องของการสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ หลวงปู่ท่านได้นิมนต์ครูบาเจ้าอภิชัยเขาปีมาร่วมในการวางศิลาฤกษ์ก็คือในเจดีย์สีสีทองนี้
ครับ ครับ
นะครับก็คือบรรจุพระพุทธรูปแล้วก็เสาอิฐขีดไว้ด้านใน
อ๋อภายในก็
นะครับ
อ๋อ
เป็นเหมือนกับเป็นการสร้างศาลหลักเมืองไว้ที่นี่
ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์วิจัยงานหัตถกรรมบ้านห้วยต้มครับบอส
ครับผมซึ่งนี่นะฮะก็จะมีงานหัตถกรรมการทอผ้าให้เราได้ชมกันใช่ไหมครับพี่วิมล
ครับผม
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยอยากทราบครับว่าศูนย์วิจัยแห่งนี้นะฮะได้ก่อตั้งขึ้นมาได้ยังไงครับ
ครับเดิมทีเนี่ยสำหรับศูนย์วิจัยแห่งนี้นะครับ
ครับ
ครับ
มีการใช้ชื่อว่าศูนย์วิจัยโลหิตและทุกขโภชนา
อืม
เพราะว่าเมื่อชาวบ้านเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านมาอยู่ที่นี่มีปัญหาเรื่องของการขาดสารอาหาร
ครับ
นะครับแล้วก็
ครับ
เลยมีทีมแพทย์ที่เข้ามาช่วยดูแล
ครับ
นะครับมาวิจัยเรื่องของโลหิตแล้วก็เรื่องของอาหาร
ครับ
นะครับ
อืม
เพื่อที่จะให้คนที่นี่เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องของการขาดสารอาหาร
ครับ
ครับ
นะครับก็มีทีมแพทย์เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของอาหารให้ถูกหลักห้าหมู่
ครับ
ครับ
นะครับมาช่วยในเรื่องของการทำเต้าหู้การทำน้ำเต้าหู้
อืมคือ
อ๋อ
การทำโปรตีนเกษตร
ขาดสารอาหารโปรตีน
อืม
ครับผม
อืม
คือเป็นมังสวิรัติแล้วเนี่ยก็ตอนแรกๆชาวบ้านก็คงยังไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผม
ก็คือกินกันแต่ผักอย่างเดียว
ครับก็
ไม่ได้กินโปรตีนอะไรอย่างอื่นเข้ามาเลย
ครับก็เลยมีทีมแพทย์เนี่ยเข้ามาช่วยดูแลแล้วต่อมานะครับด้วยการที่คนในชุมชนเนี่ยมาจากหลายๆพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตาก
ครับ
ครับ
นะครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็จากหลายๆพื้นที่ที่มาอยู่เนี่ย ต่างก็มีลวดลายของชุดแต่งกายนะครับลวดลายของผ้าผ้าทอ
อืม
ครับ
ครับ
นะครับที่มีความโดดเด่นของแต่ละที่พอมารวมกันที่นี่เนี่ย สุดท้ายแล้วเราก็เลยใช้ที่นี่เป็นที่สำหรับใช้เป็นศูนย์วิจัยเรื่องของงานหัตถกรรมชุมชน
อืม
อืม
นะครับข้างในนี้เนี่ยก็จะเป็นทั้งแหล่งเรียนรู้นะครับแหล่งสาธิตนะครับแหล่งรวบรวมลายผ้าแล้ว
ครับ
อืม
ก็เป็นจุดจำหน่ายผลิตภัณฑ์งานหัตถกรรมในชุมชน ครับอันนี้ก็เป็นวิธีการทอผ้าของปากยอหรือว่ากะเหรี่ยง
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งด้วยวิถีชีวิตของปากยอเนี่ยก็เป็นการทอผ้าแบบกี่เอวแบบนี้
ครับ
อืม
นะครับซึ่งในส่วนของขนาดของผ้าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเอวด้วยแล้วเอวด้วยแล้วก็ขนาดของผ้าด้วย
อืม
อ๋อ
นะครับ อันนี้ก็เป็นการล้างเอวให้ตึงแล้วก็มีการกระตุก
ครับ
แล้วก็มีการเขาเรียกว่ายกดอกยกลวดลายต่าง
ยกดอก
อ๋อ
ๆครับ
ก็คือนี่ฮะที่ต้องคอยสอดผ้าไปมาให้เกิดเป็นลวดลาย
ครับ ยกดอก ครับผม ครับแล้วก็
อืม
อ่าในอ่าในส่วนของที่ตอนที่ทอเนี่ยเขาจะทอจากด้านในของผ้านะครับ
ครับ
ที่เราสังเกตแต่แต่ว่าลายผ้าที่มันได้จริงๆเนี่ย
อ๋อ จริงๆอีกอีกด้านหนึ่ง
ก็คืออยู่อีกด้านหนึ่งเนี่ยครับขอโทษนะครับนี่ครับ
อืม
เอาแหวกดู
ลองแหวกดู
อ๋อ
นะครับอันนี้อันนี้เป็นลายผ้าที่ได้
อ๋อ
สวยเลยครับ
ครับ
ครับ
อันนี้อ่าได้เป็นลายของผ้าถุง
ผ้าถุง
ครับ
นะครับผ้าถุงผู้หญิงซึ่งส่วนใหญ่แล้วลายดอกก็จะเป็นลายจากธรรมชาตินะครับที่มีการคิดค้นขึ้นแล้วก็มีการสืบ
ผู้หญิง ครับ
ต่อๆกันมา
ครับ
นะครับ
อืม
ส่วนมากลวดลายนี่ก็มาจากดอกไม้ตามธรรมชาติ
ครับผม
ที่เราเห็นกันทุกวันนี่แหละ
ครับ
ใช่ไหมครับ
เป็นลวดลายธรรมชาติทั่วไปทั้งเอ่อวัสดุที่เขาเห็นแล้วก็เข้ามาคิดเป็นลายลายผ้า
ครับ ลวดลาย
ครับ
ลายดอก
อืม
โอ้โหตอนนี้นะคุณผู้ชมเราก็เข้ามาอยู่ภายในศูนย์แล้วพอเข้ามานะก็จะเห็นเสื้อผ้าสวยงามมากมายเลยที่เกิดขึ้นจากการทอผ้าด้านหน้าที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้
โอ้โห ครับ ใช่เลยครับ
พี่โอนฮะเสื้อผ้าเนี่ยของชาวปากยอเนี่ยมีแบบไหนบ้างครับ
ครับผม ก็จะมีหลายๆรูปแบบนะครับเป็นชุด
ครับ
ครับ
ของผู้หญิงชุดของผู้ชาย
อืม อย่าง
ครับ
นะครับ
ที่ผมถืออยู่นี่อันไหนของผู้หญิงอันไหนของผู้ชายครับ
อันนี้อันนี้เป็นเสื้อเสื้อของผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว
อ๋อ แต่งงานแล้ว
ครับแล้วก็นั่นเป็นเสื้อของผู้ชาย
อืม ครับ
อ้าวแล้วผู้หญิงยังไม่แต่งงานแล้วเป็นยังไงครับ
ครับผม ผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานเนี่ยก็จะเป็นชุดยาว
อ๋อเป็นชุดยาว
อืมชุดคลุมยาวเลย
ชุดคลุมยาวเลยนะครับซึ่งอ่าเป็นการบ่งบอกว่าคนนี้เนี่ยยังไม่แต่งงาน
ครับ อ
ครับ
นะครับ
ืม
แล้วก็ในส่วนของผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยความแตกต่างของเสื้อก็คือถ้าไว้เป็นผู้หญิงลายผ้า
ครับ
นะครับลวดลายอะไรต่างๆจะเยอะกว่าของผู้ชาย
มีลายดอกๆอย่างนี้
อืม
ครับมี
มีความ
เต็มเลย
ดอกไม้มีของประดับ
ละเอียดอ่อนสมกับเป็นผู้
ครับ
ครับผม
หญิง
เอ๊ะพี่พี่เอ๊ะไหนมันหน้า A หน้า B ครับ <laughs> ผมงง
ใส่ไม่ถูก
เวลาใส่นี่จะใส่ด้านไหนฮะกลัวใส่กลับด้านเงี้ยครับ
ครับ อ่าใน อ่าในส่วนของเสื้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของผู้หญิงผู้ชายก็คือด้านหน้าและด้านหลังก็จะเหมือนกันหมด
ทำไมอะครับ
ก็ใส่ได้ทั้งสองด้านนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้เฒ่าผู้แก่เขากล่าวว่าเป็นเหมือนกับการแสดงออกถึงความจริงใจทั้งต่อหน้าและลับหลัง
อ๋อ
อื
อ๋
นะครับ
ม
อมีความหมาย
เป็นการแสดงออกถึงความ
มี
ด้วย
ซื่อสัตย์
ความหมายลึกซึ้งนะฮะ
ครับผม
แล้วภายในศูนย์เนี้ยนอกจากเสื้อผ้ายังมีอะไรให้เราเรียนรู้อีกบ้างครับ
อ่าในส่วนของเสื้อผ้านะครับแล้วก็ยังมีย่าม
ครับ
เรื่องราวของลวดลายผ้าทอต่างๆนะครับ
ครับ
อ๋อ
จากหลายพื้นที่แล้วก็รวมถึงผลิตภัณฑ์เครื่องเงินในชุมชนด้วย
พี่วิมลฮะการทำเครื่องเงินของคนในชุมชนเนี้ยฮะมีเอกลักษณ์โดดเด่นยังไงบ้างครับ
ครับ เอ่อในส่วนของการทำเครื่องเงินที่นี่เนี่ยมีความโดดเด่นก็คือเป็นเครื่องเงินที่ทำมือ
ครับ
นะครับหรือว่าเป็นงานหัตถกรรมในชุมชนนั่นเอง
อืม ครับ
นะครับซึ่งที่นี่เนี่ยจะมีการใช้เม็ดเงินบริสุทธิ์
ครับ
อืม
นะครับถือได้ว่าเป็นเนื้อเงินร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับอันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เป็นการตอกลายพดด้วงครับซึ่งเป็น
ลายพดด้วง
อืม
ลายลายดั้งเดิม นะครับเป็นลายดั้งเดิมแล้วก็
อ๋อ
อย่างที่นี่เนี่ยก็จะทำในหลายๆแบบเมื่อเป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นกำไรต่างๆนะครับเหมือนผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นในศูนย์หัตถกรรม
ครับ อ๋อ
แล้วก็โดยเฉพาะที่เขาทำเครื่องเงินเนี่ยเพราะว่า ด้วยปกยอเนี่ยมีความเชื่อว่าบ้านไหนที่มีเครื่องเงิน
ครับ
ไว้กับบ้านหรือไว้ติดตัวเนี่ย ก็จะทำจะนำพาความร่มเย็นมาให้กับบ้าน
ลมเย็น
ความร่มเย็นความสงบสุขอะไร
ครับผม
อืม
ประมาณนี้สิ่งดีๆเข้ามานั่นเอง
ครับผม สิ่งดีๆเข้ามา
ครับ
เบาไปไหม
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หนองมนครับเราจะมาสาธิตการทำข้าวหลามกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่ยศไม่ใช่ครับเราไม่อยู่หนองมนฮะเราอยู่ห้วยต้มอยู่ครับ
อ้าว อ๋อ
ยังไม่ได้ไปไหนครับพี่ยศ
ครับผม
เอ๊ะพี่ครับก็เห็นเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่วิ่งรถมาทุกบ้านทุกบ้านเลยเนี่ย
อืม
ผมเห็นทุกหลังเลยครับเขาต้องเผาข้าวหลามกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ ก็คือในช่วงสี่เปงหรือว่าเดือนสี่เหนือเนี่ยครับ ทางชาวบ้านเนี่ยก็จะมีการร่วมกันเผาข้าวหลาม
ครับ
นะครับแล้วก็ทางนี้ก็เรียกว่าเผาข้าวหลามตาลข้าวใหม่
อืม
เผาข้าวหลามตาลข้าวใหม่ก็คือจะนำข้าวหลามที่เผาเสร็จแล้วก็นำข้าวเปลือกข้าวสารซึ่งเป็นผลผลิตของปีนี้เนี่ย
ครับ
ครับ
ไปถวายพระที่วัด
อื
อืม
นะครับ
ม
เขาเลยก็เลยมีการเผาข้าวหลามด้วยแล้วก็แล้วก็จะมีการ นำในเรื่องของข้าวเปลือกไปถวายที่วัดในพรุ่งนี้เช้าเพราะฉะนั้น
อ๋อ
อ๋อ
เย็นนี้เขาเลยเผาข้าวหลามเตรียมไว้ก่อน
เตรียมพร้อมไว้พี่วิมล
ครับ
ครับผม
ฮะมีเหตุผลไหมครับว่าทำไมต้องเป็นข้าวหลาม
เหตุผลเนี่ยก็คือเป็นประเพณีที่มีการยึดถือกันมาตั้งแต่ดั้งเดิมอะครับ
ครับ
อ๋อสืบต่อกันมาเรื่อย
ครับ ครับ
อืม
เป็นประเพณีที่ทำสืบต่อกันมาและที่สำคัญที่สุดอย่างช่วงตอนเช้าเลยเนี่ย เอ่อเขาจะมีพิธี เขาเรียกว่าก่อไฟถวายพระพุทธ
ครับ
ๆอืม
ครับ
ครับ
นี่นะครับเราจะมาสาธิตการกินกันนะครับ
พร้อมทาน
ง่ายๆนิดเดียวครับเหมือนปอกกล้วยเข้าปากครับหนึ
ปึ๊บ่โอ้โหดึงเป็นกีบกล้วยเลย
ง สอง นี่
โอ้โห
สาม นับหนึ่งสองสามใส่ปากเลยนะ หนึ่งสองสาม อืม อร่อยไหม อร่อย
อร่อย
นอกจากการเผาข้าวหลาม
ครับ
นะครับการตานข้าวใหม่นะครับก็ยังมีการก่อไฟถวายพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าด้วย
ครับ
อืม
นะครับก็คือเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่มีการทำสืบต่อกันมาเหมือนกับ
อ๋อ
การเป็นกุศโลบายในการเข้าสู่ฤดูหนาวในการผิงไฟรวมกันหรือว่าการสร้างไออุ่น
อ๋อ
อ๋อ
ให้อบอุ่นก่อน
ครับการสร้างความอบอุ่นอบอุ่นแรกก็คือการถวายความอบอุ่นให้กับพระพุทธเจ้าก่อน
แล้ว
ครับ
นะครับ
อ๋อ
แล้วอีกกุศโลบายหนึ่งก็คือว่าในเมื่อก่อนเนี่ยเวลามีงานบุญเนี่ยเขาจะมีการมามาร่วมกันในการก่อไฟผิงไฟร่วมกันมา
ครับ
ครับ
ทำบุญอะไรต่างๆเนี่ยครับ
อืม
อืม พี่วิมลฮะแล้ว
แล้ว ครับ
เห็นชาวบ้านเดินเข้าไปออกมาเนี่ยแต่ละคนนี่ถือไม้จำนวนไม่เท่าเลยฮะ
ครับ
อ๋อในจำนวนไม้แต่ละแต่ละคนที่เอามาเนี่ยครับก็คือแต่ละมัดเนี่ยมันจะตามจำนวนของคนสมาชิกในครอบครัว
ครับ อ๋อ
อ๋อ
ครับสมาชิกในครอบครัวอย่างครอบครัวหนึ่งมีสี่คนมีห้าคน
ครับ
ครับ
เขาก็จะเอามาตามจำนวนนั้น
อ๋
แล้วก็จะ
อืม
อ
มีการเขียนชื่ออะไรต่างๆด้วย
ครับ
ครับ
ที่เห็นเขาเดินเข้าเดินออกเนี่ยนะครับก็คือตอนนี้เขาเข้ามาถวายพระพุทธ
ครับ
ครับ
ถวายรอยพระพุทธบาทก่อน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะไปรวมกันไว้ที่บริเวณลานที่ใช้สำหรับจุดไฟ
อ๋อ ครับ
นะครับ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการการมาคราวนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดี
โชคดี
ครับโอ้โ
นะครับเพราะว่า
ตรงจังหวะ
ฮ
ได้เห็นประเพณีและวัฒนธรรมในช่วงเดือนสี่ของของทางนี้ด้วย
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ได้ร่วมในการก่อไฟถวายพระพุทธเจ้าถวายถวายไออุ่นให้กับพระพุทธเจ้าด้วย
อ๋อ
สำหรับรายการสไตล์ไทยในเทปนี้บอสและพี่ยศต้องขอลาคุณผู้ชมไปด้วยบรรยากาศของการก่อกองไฟถวายแด่พระพุทธเจ้า ตามความเชื่อของชาวปกยอเพื่อเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูหนาว และถึงแม้ว่าฝนจะตกลงมาตลอดช่วงเย็นนี้นะครับ แต่มันก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อแรงศรัทธาของชาวบ้านห้วยต้มแต่อย่างใด ทุกคนยังคงแบกไม้จี้นำมารวมกันเป็นกระโจมใหญ่ถึงสามกระโจม แสดงถึงความศรัทธาและความสามัคคีของชาวบ้านห้วยต้ม ที่ยังคงปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างต่อเนื่อง และสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมเที่ยวบ้านห้วยต้มกันต่อครับ ชมการจุดไฟถวายแด่พระพุทธเจ้า เดินตลาดเช้าชาวปากยอ และทำบุญตักบาตรตานข้าวใหม่กันครับ